เพื่อนต้อง หมดแม็กโอ้ยหมดแม็กเลยเหรอ
แม็กเลยหมอน
ไม่เองยิงคนนานจังวะยิงปืนเถอะ
ตรงนี้วิ่งอยู่สามคนนะเนี่ย ตรง airdrop อ่ะ
เหลือหนึ่งตัวแถวเนี้ย
โอ้ ดี พี อยู่ไหนวะ ได้เวลาไล่เวทแล้วทุกคน
เฮ้ยเพื่อนต้องโชว์และแบบพร้อมชาปนกิจอ่ะเออนั่นแหละถูก
พวกแม็กลาเรนในแพงอ่ะ ไอ้พวกเจ็ดแปดพันอ่ะ
เดี๋ยวนะนายบอกว่าเจ็ดแปดพันเหรอ
อีกนายเราหมดไปสอง คันนี้สองหมื่นเลยนะ
ของในเกมนี้ไม่มีราคาเจ็ดแปดพันหรอก
เจ็ดแปดพันไม่ได้แอม
มีแต่สองหมื่นขึ้น
สองหมื่นเลยอ่ะ เคยเจอนะ
ว้าว ตุ้ลุยตุ้ลุย
โอ้ย มันบูดไวจังวะ เฮ้ย เฮ้ยกล่องน้ำตาลเนี่ย มีอีกสองตัวชุบ ไม่เอาไม่เอา
เอ็ม โฟร์ เธออยู่ไหน เดี๋ยวฉันเก็บไปให้ ฉันวิ่งตีนแตกเลยนะ ไม่เอาเหรอ
เอาดิ โอ้โหของยังฟูเมื่อกี้
โว้ย ลงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเก็บมาให้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอาคูณสามมา
เอาไป ได้แล้วเหรอ เอ็ม โฟร์
อืม
มา พร้อมแล้ว
ไหนวะมาไหนอะ
เอาเปล่าน้อง
เอาป้อหนอง
ฉันเจอสปายแล้ว
ก็จิเหรอก็จิเขาไม่ค่อยมาหรอกครับเขาเป็นนักแข่งเขาไม่ว่างหรอก ซ้อมส่วนมากเขาซ้อมครับ ซ้อมทีมซ้อมทีม ฉันเองที่ผิด
โอ้ขับมาแค่นี้ก็ทำพลาด
<laughs> รถมันเบามากเลย ยิงล้อหน้าด้วยเหรอ
ตัวจีไปไหนตัวจีขึ้นรถ
จะว่ายิงล้อหน้าก็ไม่ได้ช่วยอะไร ล้อหน้าก็น่าจะตายเหมือนเดิม
เดินเลย
อย่าขับเลยไอ้พวกมอเตอร์ไซค์สามลงสามล้ออะไรพวกเนี้ย มันอันตราย มันอันตราย ถ้าข้างในสบายกู มีคนอยู่บ้านสามชั้น
เออเออก็ว่าอยู่ได้ยินเสียง
นี่ไง
นี่ไง
ยืนมองอยู่
ปลาอะไรอ่ะ
ตายไฟ ตายแล้ว ไฟเยอร์ โอ้ยมีถังน้ำมันด้วย
อุ้ยถังน้ำมัน
เข้าไปดิมอน ไฟมันร้อน ไฟมันแรงอ้าวไม่มีใครเก็บเลยเหรอ น้ำมัน น้ำมัน
Let's go มีเหล้าเหลือสองถังเนี่ย
ไปเก็บ airdrop กันดีกว่า
go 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 go
ไรเฟิลจู่โจม
อยู่แถวๆนี้แหละ แถวบ้านเห็ดเนี่ย เออนี่แหละตรงนี้แหละ
ปีเห็ดปี
Watch out!
นี่แหละ มาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่แหละ
มาร์คสกบอก ว้าว โอ้ปืนอะไรอ่ะโอ้เก็บไม่ได้
อ้าวติดเลย เอ็มเค
ลองดิ ข้าพเจ้าจัดเองแล้วกันได้รถมายิงก่อนยิงก่อน
รถมา
เออ เออ
ว้าว
หัวแตกหัวแตก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ว้าว
อู้ว้าวได้มาคนหนึ่ง
เย้ นี่เลยอะ ไม่มีใครหันมายิงฉันเลยอะ
สวัสดีครับพี่พิรดล
เนี่ย แรงนิดหน่อย
มือมันไปโดนแซด
<laughs> เพื่อน นับเหรียญได้อยู่
<laughs> นึกว่าหลับแล้วเมื่อกี้ถอดใจแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นับเหรียญอยู่
<laughs>
เฮ้ยรถมา
เสียงดังฟังชัด บอทหรือเปล่า
น่าจะบอดว่ะ บอดกับผีดิโอ โอ้ยไฟไหม้ชาติใครปาไฟขึ้นมาเนี่ยเฮือกยอด
ไม่ไฟอย่างเดียวระเบิดด้วย
ปาระเบิดไม่มีบอก
<laughs> บอทเป็นยังไงล่ะบอท
ยอด เนี่ยเมื่อกี้
ยังไงล่ะ
ขอบใจมากฉันไม่ได้ตายเพราะฝีมือมันนะเมื่อกี้
เอา airdrop ไปไหนละ
อ่าเฮือก เป็นปุ๋ยเลย
เป็นปุ๋ยเลยปุ๋ยเฝ้าบ้านเลย ไม่
เพื่อนต้อง หมดแม็กโอ้ยหมดแม็กเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะหมดแม็กเลยหมอน
แล้วเองยิงคนนานจังวะเลย
เธอไม่เคยเจอพลังของ
ข้างบนขวา
red dot ชั้นอย่างนั้นเหรอ
เล่นตอนว่าอะไรยิงยิงยิงปืนเถอะ
ตรงนี้วิ่งอยู่สามคนนะเนี่ยตรง airdrop อ่ะ
เหลือหนึ่งตัวแถวเนี้ย
โอ้ที่เดียวกันปะน่าจะที่เดียวกัน <coughs> เดี๋ยวเราจะพุ่งชนบ้าน เดี๋ยวเราจะพุ่งชนบ้านนะ เดี๋ยวจอดรถปุ๊บก็ลุมเอาระเบิดปาเข้าไปในหน้าต่างเลย <coughs> ได้เวลาไล่เวทแล้วทุกคน
เฮ้ยเพื่อนต้องโชว์แล้วแบบพร้อมชาปนกิจอ่ะเออนั่นแหละถูกสวยพอดี
โอ้โห
นี่ไง
ระเบิดเวทระเบิดเวท
เกือบตุย ใครเกือบโดนระเบิดถังน้ำมัน
สงครามเวท
Marked a location.
ติดโล่แล้วซ้ำไม่ได้ ตัว ดี พี อยู่ไหน ต้นไม้ นี่
Watch out!
ตายเลย วิ่งมาเลยก็ได้เบอร์สามเบอร์สี่
Watch out!
อืมจะตายจะตาย โอ้โหเกือบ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  หินนี้มีคนนะ
Watch out!
อ้าวฮะวงหนี อย่าพึ่งนะเพื่อน อีกตั้งยี่สิบวินะอย่าเพิ่งวิ่งสิ
I'm out. Need ammo.
อ้าวเดี๋ยวอะไรวะ